ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท เทสไทยหนึ่ง ดอทคอม
สรุปสาระสำคัญ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบแปด บังคับใช้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นปีที่ หกสิบสอง ในรัชกาลปัจจุบัน มีทั้งหมด สิบห้า หมวด สามร้อยเก้า มาตรา ความเป็นรัฐเดี่ยว ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียว จะแบ่งแยกมิได้ มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อำนาจอธิปไตย อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรี และศาล ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ ข้อสอบถามบ่อยครั้งข้อนี้เช่น หนึ่ง อำนาจอธิปไตยเป็นของใคร สอง พระมหากษัตริย์ผู้ทรงใช้อำนาจทางใดบ้าง องคมนตรี ที่มาขององคมนตรี พระมหากษัตริย์แต่งตั้งตามพระราชอัธยาศัย ประธานรัฐสภาเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ แต่งตั้งประธานองคมนตรี ประธานองคมนตรี เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ แต่งตั้งองคมนตรี จำนวนคณะองคมนตรี ประธานองคมนตรีหนึ่งคน และองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน สิบแปด คน หน้าที่ของคณะองคมนตรี ถวายความเห็นต่อพระมหากษัตริย์ในพระราชกรณียกิจทั้งปวงที่พระมหากษัตริย์ทรงปรึกษา สิทธิและเสรีภาพของชนชาวไทย ความเสมอภาค ชายและหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกัน การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลเพราะเหตุแห่งความแตกต่างในเรื่องถิ่นกำเนิด เชื้อชาติ ภาษา เพศ อายุ ความพิการ สภาพทางกาย หรือสุขภาพจะกระทำมิได้ สิทธิและเสรีภาพในการศึกษา บุคคลย่อมมีสิทธิเสมอกันในการรับการศึกษาไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี รัฐจะต้องจัดให้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย สิทธิและเสรีภาพส่วนบุคคล บุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย บุคคลย่อมมีเสรีภาพในเคหสถาน บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการเดินทางและมีเสรีภาพในการเลือกถิ่นที่อยู่ สิทธิของบุคคลในครอบครัว เกียรติยศ ชื่อเสียง ตลอดจนความเป็นอยู่ส่วนตัว ย่อมได้รับความคุ้มครอง บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการสื่อสารถึงกันโดยทางที่ชอบด้วยกฎหมาย บุคคลย่อมมีเสรีภาพบริบูรณ์ในการถือศาสนา การเกณฑ์แรงงานกระทำมิได้ เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย บุคคลย่อมมีเสรีภาพบริบูรณ์ในการถือศาสนา การเกณฑ์แรงงานจะกระทำมิได้ เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย สิทธิและเสรีภาพในการประกอบอาชีพ บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ การโฆษณา และการสื่อความหมายโดยวิธีอื่น การจำกัดเสรีภาพตามวรรคหนึ่งกระทำมิได้ เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย สิทธิในการได้รับการบริการสาธารณสุขและสวัสดิการจากรัฐ บุคคลซึ่งมีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ และไม่มีรายได้เพียงพอแก่การยังชีพ มีสิทธิได้รับสวัสดิการ สิ่งอำนวยความสะดวก อันเป็นสาธารณะอย่างสมศักดิ์ศรี และความช่วยเหลือที่เหมาะสมจากรัฐ สิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญ บุคคลจะใช้สิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้ หน้าที่ของชนชาวไทย หนึ่ง พิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย สอง บุคคลมีหน้าที่ป้องกันประเทศ สาม บุคคลมีหน้าที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง สี่ บุคคลมีหน้าที่รับราชการทหาร ห้า บุคคลผู้เป็นข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้างของหน่วยราชการ หน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ มีหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมาย อำนวยความสะดวก และให้บริการแก่ประชาชน แนวนโยบายด้านเศรษฐกิจ การดำเนินการใดที่เป็นเหตุให้โครงสร้างหรือโครงข่ายขั้นพื้นฐานของกิจการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของรัฐ อันจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชน หรือเพื่อความมั่นคงของรัฐ ตกไปเป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชน หรือทำให้รัฐเป็นเจ้าของน้อยกว่าร้อยละห้าสิบเอ็ด จะกระทำมิได้ วุฒิสภา ที่มาของวุฒิสภา หนึ่ง มาจากการเลือกตั้ง สอง มาจากการสรรหา จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน หนึ่ง จำนวน เจ็ดสิบหก คนมาจากการเลือกตั้งของแต่ละจังหวัด จังหวัดละ หนึ่ง คน สอง จำนวน เจ็ดสิบสี่ คนมาจากการสรรหาของคณะกรรมการสรรหาวุฒิสภา วาระในการดำรงตำแหน่ง หก ปี จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินหนึ่งวาระไม่ได้ หนึ่ง สวที่มาจากการเลือกตั้ง เมื่อสิ้นสุดวาระต้องมีการเลือกตั้งใหม่ภายใน สามสิบ วัน สอง สวที่มาจากการสรรหา เมื่อสิ้นสุดวาระต้องมีการสรรหาให้แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วัน อำนาจหน้าที่ หนึ่ง พิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่ผ่านมาจากสภาผู้แทนราษฎร สอง ให้ความเห็นชอบในการแต่งตั้งองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ และองค์กรอื่นตามรัฐธรรมนูญ สาม ควบคุมฝ่ายบริหารด้วยการตั้งกระทู้และขอเปิดอภิปรายทั่วไป สว หนึ่งทับสาม สี่ ให้ความเห็นชอบในการถอดถอนบุคคลที่ดำรงตำแหน่งทางการเมือง คุณสมบัติ หนึ่ง สัญชาติไทยโดยการเกิด สอง อายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีบริบูรณ์ สาม สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า สี่ ไม่เป็นบุพการี คู่สมรส หรือบุตรของสส หรือดำรงตำแหน่งทางการเมือง ห้า ไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมือง หรือพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองยังไม่เกิน ห้า ปี หก ไม่เป็นสส หรือเคยเป็นสส และพ้นจากการเป็นสสมาแล้วไม่เกิน ห้า ปี เจ็ด ไม่เป็นรัฐมนตรี หรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และพ้นจากการดำรงตำแหน่งยังไม่เกิน ห้า ปี แปด สวที่มีสมาชิกภาพสิ้นสุดมาแล้วไม่เกิน สอง ปี จะเป็นรัฐมนตรีหรือดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ สภาผู้แทนราษฎร ที่มา มาจากการเลือกตั้งของประชาชน จำนวน ห้าร้อย คน หนึ่ง จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขต เขตละ สาม คน สอง จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน มาจากการเลือกตั้งแบบสัดส่วน โดยแบ่งเขตพื้นที่ของประเทศออกเป็น แปด กลุ่ม วงเล็บ แก้ไขเพิ่มเติม วาระ สี่ ปี หนึ่ง ถ้าครบวาระให้จัดการเลือกตั้งใหม่ภายใน สี่สิบห้า วัน สอง ถ้ายุบสภาให้มีการจัดการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน สาม ห้ามควบรวมพรรคการเมืองในระหว่างอายุของสภาผู้แทนราษฎร หน้าที่ หนึ่ง แต่งตั้งและควบคุมฝ่ายบริหาร สอง ออกกฎหมาย วงเล็บ พระราชบัญญัติ คุณสมบัติ หนึ่ง สัญชาติไทยโดยการเกิด สอง อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง สาม เป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน สี่ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน หรือเคยเกิด หรือเคยศึกษาไม่น้อยกว่า ห้า ปี หรือเคยรับราชการและมีชื่อในทะเบียนบ้านไม่น้อยกว่า ห้า ปี ในจังหวัดที่สมัครรับเลือกตั้ง ห้า ไม่เป็นสมาชิกวุฒิสภา หรือเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภา และมีการสิ้นสุดสมาชิกภาพมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปี หก ไม่เป็นผู้บริหาร หรือสมาชิกสภาท้องถิ่น เจ็ด ไม่เป็นข้าราชการ พนักงาน หรือลูกจ้างของหน่วยราชการ แปด ไม่เป็นคณะกรรมการในองค์กรอิสระ และองค์กรอื่นในรัฐธรรมนูญ เก้า ไม่เป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง คุณสมบัติของบุคคลที่มีสิทธิเลือกตั้ง หนึ่ง มีสัญชาติไทย ถ้าแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยไม่น้อยกว่า ห้า ปี สอง อายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันที่ หนึ่ง มกราคม ของปีที่มีการเลือกตั้ง สาม มีรายชื่อในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน นับถึงวันเลือกตั้ง คุณสมบัติของบุคคลที่ไม่มีสิทธิเลือกตั้ง หนึ่ง เป็นภิกษุ สามเณร นักพรต หรือนักบวช สอง อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง สาม อยู่ในระหว่างต้องคุมขังอยู่โดยหมายของศาล สี่ วิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ บทที่ใช้แก่สภาทั้งสอง ประธานสภาและรองประธาน สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา แต่ละสภา มี หนึ่ง ประธานสภาหนึ่งคน สอง รองประธานหนึ่งคน หรือสองคน พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งประธานสภาและรองประธาน การประชุมสภาผู้แทนราษฎร และการประชุมวุฒิสภา การต้องมีสมาชิกมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของแต่ละสภาจึงจะเป็นองค์ประชุม การประชุมแรกให้มีการประชุมรัฐสภาครั้งแรกภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การประชุมแบ่งได้สองประเภทคือ หนึ่ง ประชุมสามัญทั่วไป สอง ประชุมสามัญนิติบัญญัติ เวลาในการประชุม หนึ่ง สมัยประชุมสามัญของรัฐสภาสมัยหนึ่งหนึ่งให้มีกำหนดเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน สอง การขยายเวลาต้องได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากพระมหากษัตริย์ สาม การปิดสมัยประชุมสมัยสามัญก่อนครบกำหนด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา การเรียกประชุม พระมหากษัตริย์ทรงเรียกประชุมรัฐสภา ทรงเปิดและทรงปิดการประชุม และทรงทำรัฐพิธีเปิดประชุม การประชุมสมัยวิสามัญ หนึ่ง ผู้ทรงเรียกประชุมคือพระมหากษัตริย์ สอง การเรียกประชุม การขยายเวลาประชุม และการปิดประชุมรัฐสภา ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา การขอเปิดประชุมสมัยวิสามัญ หนึ่ง สสและสว รวมกันเข้าชื่อไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม สอง สส เข้าชื่อไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม คำร้องให้ยื่นต่อประธานรัฐสภา ให้ประธานรัฐสภานำความกราบบังคมทูล